สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อุทยานชาติภูกระดึงอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะพาท่านไปเที่ยวที่หน้าผานะครับหรือผานาน้อย ก่อนจะไปครับเรากับเพื่อนโจนะครับ เราจะไปไหว้พระฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับนี่คือลานพระพุทธเมตตานะครับ ก่อนจะไปนะครับ จุดธูปก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> หลังจากจะไหว้เสร็จครับไอ้โจทย์ว่าไปสี่ครั้งนะครับโอ้โหรู้สึกว่าหน้าสองหลังสามกับเพื่อนผม โอเคครับ หลังจากไหว้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยด้วยการที่เราต้องไปตีระฆังนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์หนึ่งครับมาครับตีนะครับพี่น้อง บางท่านก็3ครั้งบางท่านก็4ครั้งบางท่านก็5ครั้งบางท่านก็9ครั้งแต่โจตีไป4ครั้ง ไม่พอสะใจเพิ่มครับ1 2 3 4 5ไม่5ครับโอเคครับ หลังจากนั้นเราครับท่านเห็นไหมครับว่าลานพระพุทธเมตตาเราจะมีกระดิ่งนะครับพี่น้องเป็นกระดิ่งสัญลักษณ์ของว่าการที่มาขอพรไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่านักการเมืองหรือว่าจะเป็น ญาติโยมในของเขตของภูกระดึงนะครับเขาจะมาขอพรนะครับโดยการใช้กระดิ่งนะครับมาเป็นสัญลักษณ์นะครับในการขอฤกษ์ขอชัยนะครับ เพราะว่าท่านให้พรแม่นมากครับผม อันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของทุกท่านนะครับ ใครที่มาเที่ยวก็อย่าลืมเอากระดิ่งมาไหว้สักการะลานพระพุทธเมตตาได้นะครับ ผมเป็นสิริมงคลแก่ท่านนะครับสำหรับวันนี้ เราก็มีนำสาระดีๆมาฝากท่านนะครับ เป็นทุกอย่างเป็นช่วงๆครับ ตอนนี้เราจะไปที่ ผาหน้าน้อยต่อนะครับ สำหรับวันนี้สาระดีๆนำมาฝากท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับไปนะครับ เจอกันที่ผาหน้าน้อยน้อยน้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดมาบนภูกระดึง อย่าลืมเอากระดิ่งมาด้วยนะครับท่าน โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ